รู้จักกับพิคเคิลบอล Pickleball กีฬาลูกผสมที่กำลังมาแรงทั่วโลกในตอนนี้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา Pickleball Pickleball กลายเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในหลายประเทศ และเห็นในโลกออนไลน์อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกามีกลุ่มผู้เล่นพิคเคิลบอลตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ ด้วยความที่เป็นกีฬาที่เล่นง่ายสนุกและไม่ต้องใช้แรงมากทำให้พิคเคิลบอลเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับคนทุกวัยพิคเคิลบอล Pickleball คืออะไรพิคเคิลบอลเป็นกีฬาที่มีลักษณะคล้ายลูกผสมระหว่างเทนนิส แบดมินตันและปิงปองใช้อุปกรณ์หลักคือไม้ตี เรียกว่า paddle และลูกบอลพลาสติกมีรู wiffle ball ซึ่งมีน้ำหนักเบาและสามารถเล่นได้ทั้งแบบเดี่ยว 1 ต่อ 1 และคู่ 2 ต่อ 2 สนามของพิคเคิลบอลมีขนาดเล็กกว่าสนามเทนนิสใช้สนามที่คล้ายสนามแบดมินตันโดยมีโซนห้ามตีวอลเล่หรือที่เรียกว่า kitchen อยู่ใกล้ตาข่ายเพื่อจำกัดพื้นที่ในการเล่นลูกแบบกระโดดตบ จุดเด่นของพิคเคิลบอลเล่นง่ายไม่ต้องมีพื้นฐานกีฬาใดมาก่อนก็เริ่มเล่นได้ ไม่ใช้แรงมากจึงเหมาะกับผู้สูงอายุหรือผู้ที่ไม่ถนัดกีฬาใช้พลัง สนุกและรวดเร็วเกมมีจังหวะไวคล้ายปิงปองบนสนามใหญ่ ใช้พื้นที่น้อยสามารถเล่นในสนามแบดมินตันหรือสนามกลางแจ้งขนาดเล็ก เป็นกิจกรรมเข้าสังคมได้ดีนิยมเล่นกันเป็นกลุ่มในชุมชนหรือสโมสร กติกาพื้นฐานพิคเคิลบอลเริ่มเกมด้วยการเสิร์ฟจากด้านขวาเสิร์ฟต้องเป็นแบบตีจากล่าง underhand และต้องเสิร์ฟข้ามตาข่ายไปยังอีกฝั่งในแนวทแยง ระบบนับแต้มมีเพียงฝั่งเสิร์ฟเท่านั้นที่สามารถทำคะแนนได้ ลูกต้องเด้งหนึ่งครั้งก่อนตอบโต้ในแต่ละฝั่งในช่วง2ลูกแรกของเกม Double Bounce Rule ห้ามตีลูกวอลเล่ในเขต kitchen เพื่อความปลอดภัยและเพิ่มความยุติธรรมในการเล่นใกล้ตาข่าย เกมมักเล่นถึง 11 แต้มต้องนำอีกฝ่ายอย่างน้อย 2 แต้มจึงจะชนะพิคเคิลบอลในประเทศไทย แม้ยังไม่แพร่หลายในวงกว้างเท่าต่างประเทศ แต่เริ่มมีการแนะนำพิคเคิลบอลในหลายชมรมกีฬาโรงเรียนและ fitness center ในไทย โดยเฉพาะในหมู่ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มองหากีฬาใหม่ๆ ที่เล่นสนุกไม่หนักจนเกินไปพิคเคิลบอลคือกีฬาน้องใหม่ที่กำลังมาแรงทั่วโลกด้วยจุดเด่นที่เล่นง่ายสนุกและปลอดภัย จึงเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าคุณจะเล่นเพื่อออกกำลังกายหรือเข้าสังคมพิคเคิลบอลก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี